มาครับทุกคนเดี๋ยวมาวิเคราะห์กราฟกันต่อนะครับประจำวันที่ สามสิบ เดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูทิศทางทองคำกันนะครับว่าราคาจะวิ่งไปทางไหนกันบ้างนะในส่วนของวันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าเขากดตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการดีด rebound ขึ้นไป test ที่ สามสิบสอง นะซึ่งเป็นโซนที่ให้ให้ไว้ในเมื่อวานนะแล้วก็มีแท่งที่ย่อลงมาแล้วนะครับ ในส่วนของราคาปัจจุบันเนี่ยยังคงเป็นแนวโน้มฝั่งของขาลงอยู่ในเทรนย่อยนะเดี๋ยวมาหาจังหวะแนวรับแนวต้านกันในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับโบรกเกอร์ FBS ครับหากท่านไหนที่ต้องการเทรดกับโบรกเกอร์ระดับโลกนะครับเปิดบริการมายาวนานครับปีนี้เข้าสู่ปีที่ สิบหก แล้วนะเป็นโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถืออันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับผมและก็ที่สำคัญครับ ในการเริ่มต้นเทรดนะครับเริ่มเงินเพียงแค่เริ่มฝากเงินเพียงแค่ ห้า เหรียญนะครับแล้วก็สามารถเริ่มต้นเทรดได้แล้วนะครับเขาให้ leverage สูงถึง หนึ่งต่อ สามพัน เลยนะเรียกได้ว่า leverage สูงมากครับผมแล้วก็ที่สำคัญครับในส่วนของการฝากเงินถอนเงินเนี่ยทำได้ค่อนข้างไวแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากๆครับผมใครที่เป็นสาย day trade swing trade นะครับมีกำไรปุ๊บอยากถอนเงินเลยก็ตอบโจทย์มากๆเลยครับสำหรับ โบรกเกอร์ FBS นะครับผมหากท่านไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับสามารถสอบถามการเปิดบัญชีเทรดที่น้อยมินได้เลยนะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์นะครับใต้ description นี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับก็ฝาก FBS ไว้ด้วยแล้วกันนะครับโบรกเกอร์ที่เทรดเดอร์หลายล้านคนทั่วโลกเลือกใช้ครับโบรกเกอร์ FBS ครับ ไปทุกคนครับเดี๋ยวมาดูทิศทางทองคำกันนะครับผมในส่วนของ time frame day ในวันนี้ครับโอ้โหราคาเริ่มมีแท่งแท่งสีเขียวมาบ้างแล้วนะครับวันนี้มีโอกาสที่เขาจะ rebound กลับขึ้นไป test ที่ ห้าสิบเอ็ด กับ ชุดประมาณ เจ็ดสิบสี่ ได้อีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ให้ไว้เป็นแนวต้านไว้ก่อนนะครับในส่วนของแนวรับครับวันนี้ปลายไส้ตรงนี้นะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด กับ แปดสิบสอง เป็นโซนที่สวยนะครับผม เอทีนี้เรามาดูในเทรนกันบ้างปกติเนี่ยเวลาเราตีกรอบเทรนก็จะได้โซนนี้มาจะเห็นว่าราคาเขาได้หลุด low นะหลุด low โซนนี้ลงไปแล้วนะครับ วันนี้ก็รอนะครับน่าจะดีดขึ้นมานะเพื่อ retest โซนนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเทมีโอกาสสูงมากๆที่จะเป็นรูปแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดเขาเทไปเลยเนี่ย เอ่อควรจะควรจะกดตัวลงไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่ว่าวันนี้ถือว่า <coughs> มีแรงซื้อกลับมาบ้างนะครับพอสมควรนะในส่วนของหนึ่งชั่วโมงเนี่ย การขึ้นมารอบนี้มันเป็นการเนี่ยขึ้นแบบเนี่ยค่อยๆขึ้นเป็นขั้นบันไดนะครับอาจจะมีการพุ่งไปครั้งหนึ่งนะแล้วก็ค่อยลงมาแรงๆแบบนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้ให้ไว้เป็นแนวต้านนะครับที่น่าสนใจจะอยู่ตรง สามสามห้าสาม นะครับแล้วก็อีกโซนนึงจะอยู่ที่ สามสามเจ็ดสี่ นะครับให้ไว้สองโซนนี้นะ โอเคทีนี้ในส่วนของแนวรับครับแนวรับวันนี้ก็คือขอรอที่โลโลใหม่นะ อ่ะโอเคขออนุญาตใช้สามโซนนี้แล้วกันนะครับผมโซนแรกครับจะอยู่ที่เก้าสิบหกนะครับ อ่ะโซนที่สองอยู่ที่ แปดสิบสอง นะ แล้วก็โซนที่สามครับ โซนนี้ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับผม อ่ะรูปแบบประมาณนี้นะครับ เทรนเป็นเทรนขาลงนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ ตัด cross กันลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมกับ อาร์ เอส ไอ ครับ มี oversold นะ ก็คือยืนยันยืนยันขาลงได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ เดี๋ยวรอดีดขึ้นมาเพื่อหาจังหวะเข้า S กันนะครับผม แนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบสาม กับ เจ็ดสิบสี่ นะครับ โอเค ต่อไปครับ เราไปดู BTC ยู เอส ดี นะครับ ในส่วนของ BTC ยู เอส ดี โอ้ยราคากลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็ยังคงอยู่กลางกรอบอยู่นะทุกคน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน นะครับ กับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะ เป็นโซนแนวรับแนวต้านที่มีนัยสำคัญ ถ้าอยู่กลางกรอบแบบนี้อยู่ก็ทับมือก่อนนะครับ โอเค ต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปดู อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะ ในส่วนของ อี ยู ครับ ราคาก็ กดตัวลงมาต่อเนื่องนะครับผม แล้วก็มีการดีด rebound ขึ้นมาเล็กน้อยนะ เบื้องต้นครับ จริงๆ คู่นี้น่าสนใจนะ แต่ว่าอาจจะต้องรอให้เขาเข้ามาในโซน base ที่มาชุดชุดประมาณนี้ก่อนนะครับผม เออ อ่ะ เดี๋ยวขอตี หนึ่ง ชั่วโมง โอเค หนึ่ง ชั่วโมงมี low ที่ต่ำลงเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนครับ อืม ก็ confirm ฝั่งของขาลงนะ โซนที่น่าสนใจจะอยู่บริเวณนี้ แบ่งออกเป็น สอง โซนแบบนี้นะครับ อ่ะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกสองร้อย กับ หนึ่งจุดหนึ่งหกเจ็ดร้อย ประมาณกรอบนี้ โอเค อ่ะ ถ้าเป็นกรอบเทรนด้านบน อืม ถ้าเป็นกรอบเทรนด้านบน มัน มันสามารถวิ่งขึ้นไปถึง หนึ่งเจ็ดสี่ร้อย ได้นะ แต่ผมมองว่า สองโซนนี้มันก็ มันก็มีเรียกว่าเป็น supply ที่ ที่สวยอยู่นะ สองอันเนี้ย เดี๋ยวรอ รอติดตามกันนะครับ อาจจะขึ้นมาแค่นี้แล้วก็เทต่อนะ โอเคครับ ให้แนวต้านของ อี ยู ไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหกสองร้อย กับ หนึ่งจุดหนึ่งหกหกร้อย นะครับ โอเค นี่ก็เป็นภาพรวมในเชิงเทคนิคครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข่าวในวันนี้กัน โอเค ในส่วนของข่าววันนี้ครับ จะมี ยู เอส ดอลลาร์กล่องแดงนะครับ เอ ดี พี Non Farm อุ้ย คืนนี้มาแน่ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ กับ Advanced จี ดี พี นะครับ ตอน สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับผม เดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมกันนะครับ ค่ำคืนนี้ อ่ะ อันนี้เป็นแนวรับแนวต้านของวันนี้นะครับทุกคนครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมกัน แล้วเพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ แล้วหากท่านไหนที่สนใจอยากเข้ากลุ่มครับ จิ้มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีเลย หากสนใจอยากเข้ากลุ่ม Signal นะครับ รวมไปถึงคลาสเรียนต่างๆ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่น้องแอดมินได้เลยนะครับ ช่วงท้ายนี้ครับ ฝากไว้ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับโบรกเกอร์ FBS นะครับผม โบรกเกอร์ ระดับโลกนะครับ ที่เทรดเดอร์หลายล้านคนทั่วโลกเลือกใช้นะครับ หากท่านไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับผมสามารถสอบถามการเปิดบัญชีเทรดที่น้องแอดมินได้เลยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวในเดือนหน้าเนี่ยจะมีโปรโมชั่นพิเศษต่างๆ จากทางโบรกเกอร์ FBS FBS มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันที่ช่องทางทางเพจได้นะครับ โอเค สุดท้ายครับ ขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้ากำไรท่วมพอร์ตกันทุกคนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ